มาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคะขันธัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิตวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ให้จะมนปู่มนยามนกุมารเปิดก่อน ทั้งนี้ข้อสังคตยวสีกัตยสะปรมะพอปู่พ่อย่า ทำพิธีภูมิเปิดแล้วทั้งนี้คอยสัมปรายนามาสะ เปิดก่อน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักกโรเกโยสปกตะปตาเปรายนามาคตายาวสังคัตยาสีโลภควายโยทัสสังพุทธังเวตวัตสกปรมะภวาเทวตาปฏิเยกรณมาชาวตาปุรมันทาวตานังปฏิเอหิติกิติยวโตโสภควายโยนโมพุทธายาติเอเกโรภควายวัสสังปรปติเวเตตินิมิตตังภควาติ เยสุเกโรปเกีย เอาเกียมเรียบเป็นแม่เอ้ยจอปรำใจจอยอเมอจำเป็นเบียดประกาศปรมปีเมเอสรยกอยเจียมบริสเมตรเมตรเจนเมเอสการเยี่ยมมันตะเกกงกอมคุยเทียนเบอร์สราเทียนเรินประกาศเทียนเอสรามันคุมเตรตะกินประเทียนบังเกยประบาสกามไรเฮียนมันตาการโจโรคมรมโสโรกุปรุเมียมาอาสาปรมเปียเมเตบกับจมพระพุทธปรมริเปเอ็นแกมไรเบิดปาปนมอาจอมปรองภูมิสัมรุเมเตเบนตาอาคงกาปุกุลเปิดเทียนปกุลสระปเตียเปิดเทียนปกุลสระมติกปเตียเทียนมายนอมรมกุลจาโรอมซ้อมรูกุเสรีเปียนยาโยกอกาตุนหรืออิสระนะนะมคุมจมรมกุลสารุคุมรบริเมเอตรายโยอมรมสรัง ปรำปรับเมียเอตระเบเบปันบะตะกับสุขมรมเปียประกาปรมทายโอสรามโกมรมตะกับปรมตรำตามเตมุมาเสียนเดิมเดียเมียเงวอายอาวคมรมปสิมโมตาวิยาวคัมรีวิยตจีสรายโยนโมเสียงสปกีเอปรำประกะปรมาสายกุมรัตกะปรำเปียเมเอโจกอปรำเปียประกาจามกำปรำเปียประกายจามประกาศกะปรมะกำปรายเปียนเอสอปรมประกาเจียนเอสรามประกาปจาเจียนเอสาเจโยอขอกะกมรกูจีนมาอัสนายในออม นายออมอันเกยจอนะอัสราเมมิเมมาตะมะกำสมปมปิมปุยบาบะกำปรมปตาเปรียมเปกสราเนียเมติปิติเมตินไมไอออาออาเอียมเอียมเอิดอัดมันอคมพรมไลโรกม อันยุตการสัมปเทียนมาเสียนปันปะประเมียนปัญญามาอาสาพุทธิมาอาสากอมประคูเตียมาอาสาเตียอากาเซียเจเกียเตียจันเอ็นแซมประติกินไซนุอมพรมอายุกรรมพรมเรียมาเสียนกาจมพระมาเสียมกรำเตียแกนเสียเต็นเตโรอมพรมสูงกับตุนเตียประกำสูงกรำกัดปันมอจอมพรมสรัมจับตุมสรายเกียรกา หอมโห้ยซายโยเมียนเบอร์สราเมียนพระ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 พอกรำเกียนเกอสรามาเปรียเปรียเปรียมังคาสราโกโยอินสรายโยนากับรันปะเตเตเกียมราย อันสโรเกโยสัมมนมะกายะทุกขปเทวโตโรโสติ ครับ เปิดสังกะปเทวตา มาแล้วก็ต้องเปิด ผู้เปิด
แต่ว่าดีใจเนาะให้ร่างหลวงปู่น่ะให้เจริญรุ่งเรืองเนาะช่วยกันเนอะ ช่วยกันช่วยกันเนาะ
พี่บุญธรรมบอกให้ท้ายคลิปนะคะ
ช่วยกันช่วยปู
เบอร์โทรนะคะพี่บุญธรรม
ช่วยร่าง อู้
เดี๋ยว
ยุ่งเหยิงกันจริงๆเลยเนาะที่นี่นายจะบอกเด้อนายจะบอก ไอพี่เช้าอยากได้ใช่ไหม
จ้าอยากได้
ให้ปูใหญ่เชียงโชคให้เลยนี่เอาไปเอาไปเนี่ยไปเอาไปวันนี้นะแม่ปูวันนอนไม่เข้ากับ
ปูใหญ่ ให้ปูใหญ่ยิบให้
ให้ปูใหญ่เลยให้ปูใหญ่ให้ปูใหญ่ให้ปูใหญ่บอกว่า อันนี้อันนี้อันไหนก็ได้ครับ เอา
อ๋อครับ
ไปเชียงโชคเลย
ให้ปูเลือกให้
ให้ปูเลือกเลย
เกียกันสเกยโรกรรมประตันเมโตโรกรรมมัตเมียกโรเพีย
น้องกุมารอารมณ์ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม อืม
ปูใหญ่ลงมาเองแล้วนะนั่นน่ะ ปูใหญ่เลยนะ
มัทเถปุเรเตยวตัสสะ
ก็กุมารบอกให้จุดธูปนะคะ ก็ได้จุด จะได้จุดธูปให้นะคะท่านผู้ชม
จากตรงแต่กุมาร กุมารเก่งกุมารเก่ง
ก็ตรงนี้พี่อ้วนก็กำลังจุดธูปนะคะ กุมารบอกว่าจะให้ในเลขธูปนะคะ
ที่
กุมารบอกตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะคะ
อ้วนกำลัง
ที่มาถ่ายทำนะคะท่านผู้ชม
เสียงโชค น้องกุมารส่งให้เลือกทูบให้
ก็ กำลังจุดธูปนะคะ
กุมารก็เข้าอยู่ครับ
ปูจุดธูปออกมา สิแม่นบ่เนาะจ้าปู่
กำลังรอนะครับอีกสักครู่ แล้วดูตัวเลขนะครับว่าเราจะได้เลขนำโชคอะไรนะครับเดี๋ยวให้ปู่ดูอีกทีนึงนะครับว่าเลขอะไร รอสักครู่นะครับ เมื่องวดที่ผ่านมานะครับจุดได้994นะครับกุมารบอกว่า
ปูไว้ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ
94ล่างนะครับ ตรงๆเลยนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมก็กุมารมาบอกตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะคะ ว่าให้เอาเลขธูปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอเลขธูปสักครู่นะคะ
เปิด
ครับวันนี้ก็
โชคเปิดลาภให้
ให้คุณพ่อนะครับผมทำหน้าที่เนาะ
FC อธิษฐานเอานะครับ
สื่อกับกุมารแล้วก็
อืม
ขอแนวทางของปู่กุมารเนาะ คุณพ่อกับคุณแม่นะครับผมเป็นคนสื่อเนาะนะครับไม่ใช่การทรงใช่ไหมครับพ่อ
เกเสตังใช่โสทติโยสิ
ครับไม่ใช่การทรงนะครับเป็นการสื่อนะครับ
ค่ะเป็นการสื่อขอนะคะ
เหมือนปล่อยให้
การ
ดวงจิตหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับผ่านเข้ามาในร่างกายนะครับที่คุณแม่ท่านพูดเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเป็นกุมารนะครับเป็นน้องกุมารเนาะกุมารจุกกับกุมารเพชรนะครับท่านผู้ชม
ปากแดง
ที่เป็นธรรมนะ
ก็คือคุณแม่ท่านก็มีเซนส์นะครับสามารถ
กุมารเข้า
นะครับสื่อกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับแล้วคุณพ่อนี่ก็สื่อกับปู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
คนที่มา
เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ครับเมื่อกี้ธูปก็ได้ปู่ก็ได้หยิบธูปให้กับ คุณแม่จุดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
จุดแล้วค่ะที่แก้วมังกรนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ยังไงก็ มันจะมาออกอันตัวที่อยู่กับเลขธูปใช่ไหมครับปู่
ใช่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกตั้งแต่รอบที่
หมายคือสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราปรารถนาด้วยจิตอันบริสุทธิ์สกปติโยสังสิ่งนั้นก็จะบังเกิดกับตัวของเรานี่แหละ ก็จะสำเร็จก็จะบังเกิด จะเกิดขึ้น ตัวของเรา
ครับ ก็อยู่สถานที่ตรงนี้อยู่ที่ตลาดแยนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ FC ท่านไหนอยากจะมากราบไหว้ขอพรปู่นะครับ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นเลขธูปที่จุดได้นะคะ851นะคะจุดไว้
ไปกินอยู่บ้าน
ตรงแก้วมังกร
ฉันฝันครั้งแรก
ครับมา
ครั้งแรกที่เด็กครั้งแรกจะไม่มา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม
ที่นี่ก็เลยเข้าฝัน ไปก็เลยไปเล่าให้ปู่ฟัง แล้วก็ไปเล่าให้ยายนางฟัง
ค่ะนี่ก็เป็นเลขธูปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ851นะคะ
ทำไมถึงฝันอย่างนี้เนาะยายนางทำไมที่อยากให้ไปอีกวะ ไม่ใช่ปู่อยากให้ไปอีกนี้วะ เฮ้ยยังไงเนาะวะ ฝันเห็นแต่กันนี่น่ะ เป็นแบบ เป็นพระพุทธรูปมีแต่พระพุทธรูปองค์สีทองน่ะเต็มเป็น
แนวทางของปู่หินนะครับท่านผู้ชมประจำงวดนี้นะครับปู่ให้มาแล้ว851แล้วก็81นะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ